สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ ผมนะครับช่องเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรนะครับกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับพี่จักกีฟาร์มนะครับนี่พี่จักกีฟาร์มเพิ่น ผลิตตู้ฟักไข่ขายทั่วประเทศนะครับผมนี่ไปถ่ายทำอยู่ฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดอยู่ไสก็พ้อแต่ตู้ฟักพี่จักกีบ้านนี้ก็เลยว่าเอ๊ะเพิ่นอยู่ไสบ่ได้แท้เพิ่นอยู่ใกล้ๆกันกับบ้านผมนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าฟาร์มพี่จักกีนี่เพิ่นผลิตตู้ฟักแบบใดแล้วเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็อย่าลืมนะครับเข้ามารับชมนะครับชมเสร็จก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะครับเด้อไปติดตามรับชมกันเลยครับ ครับ
สวัสดีครับผมจักรีฟาร์มตู้ฟักไข่นะครับเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ
พี่อยู่จังหวัดใดครับสถานที่ตั้งครับพี่
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ
ครับ
อันนี้พี่เฮ็ดอันอีหยังเนาะครับเนี่ย
เฮ็ดตู้ฟักไข่ครับ
เฮ็ดมาโดนมาใดแล้วครับ
ผลิตตู้ฟักไข่ได้ประมาณ7 ปีแล้วครับ
โอ้7ปีแล้วตัวขนาด
ครับ ครับผม
คนหูจักหลายไปครับพี่
ก็ส่วนมากก็จะหูปากต่อปากกันก็ เฮ็ดไปหลายตู้แล้วครับน่าจะเป็นหลักพันแล้วครับ
พันตู้เลยบ่ครับพี่
แม่นครับแม่น
โอ้แสดงว่าผู้เพาะพันธุ์ไก่เลี้ยงไก่อิหยังก็ต้องหูจักพี่จักกีฟาร์มล่ะติ
ก็รู้จักอยู่แล้วครับหลายหลายคนอยู่ครับ
เอาบัดนี้ถ้าผู้ที่สนใจ ต้องการอยากได้ตู้ฟักหรือว่าปรึกษานี่ติดต่อช่องทางใดนะครับพี่
เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 000 1941 นะครับ หรือว่าช่อง YouTube ก็ได้ตู้ฟักไข่ตาจักรีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตรนะครับก็ไปเบิ่งรีวิวในหันก้อนก็ได้ครับมันก็สิมีรีวิว ตู้ฟักรุ่นต่างๆให้เบิ่งอยู่ครับ หรือว่า Facebook นะครับ จักรีฟาร์มตู้ฟักไข่ครับผม ครับ
ครับผมแล้วก็ทางฟาร์มเฮาก็เห็นว่ามีอุปกรณ์ขายนำมันบ่ครับพี่
แม่นครับมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการผลิตตู้ฟักไข่ครับขายครับแล้วก็ให้คำปรึกษานะครับผม
ให้คำปรึกษาพร้อม
ครับ
ก็ยินดีนะบ่ว่าสิเป็นนั่นผู้ใช้บริการเฮาหรือบ่
แม่นครับแม่น
ผู้ที่อยากฟัก ก็ได้
ได้ครับได้
นี่ครับผม
สั้นอันนี้สั้นไข่ครับ
สั้นกับไข่
สั้นกับไข่ขนาดนี้จะเป็นขนาด504 ฟอง
อันนี้504ฟอง
แม่นครับ504 ฟองประเภทถาดที่ใส่ก็คือ42กับ36สามารถเปลี่ยนถาดกันได้
เนี่ย
ครับตัวนี้จะเป็นถาด36
อันนี้จะถาด36
แม่นครับอัน42ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใส่เนาะ ไปใส่ <laughs> ถาดเข้าไปใส่
อะไรเนี่ย
อันนี้42ครับ นี่ครับ อันนี้42
42
ครับมันจะเปลี่ยนถาดกันได้อันนี้42ก็
อ๋อมันเป็นล็อก
มันเป็นล็อกเดียวกันใช่ไหม42อันนี้36ครับจะเป็นล็อกเดียวกันที่เขา
คือลูกค้าสามารถเปลี่ยนถาดได้เวลาเขาสิฟักไข่ฟักอิหยังก็ได้
แม่นครับมันก็เหมาะสำหรับด้วยไงเส้นไก่ไข่เป็ดจังซี่ถาดตัวนี้มันจะใส่ง่ายมันสองใหญ่ แต่ว่าจำนวนฟองมันก็ลดลงตามขนาดมันไหมครับ
ครับ
ตัวนี้มันขนาดไอ้ช่องมันน้อยมันก็จำนวนฟองก็หลายขึ้นสิครับนี่ครับ กับไข่แบบนี้ กับไข่ครับ
เป็นระบบอัตโนมัติเนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่นแล้วก็ติดมอเตอร์นี่แหละ
เป็นมอเตอร์
ใส่มอเตอร์ใส่สูใส่ limit switch นี่แหละครับ
ครับ
แต่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอัน โค้งตู้
พวกตู้
โค้งตู้สำหรับตัวนี้แหละ
ที่เขาขึ้นโค้งไว้แล้วมันเถอะ
แม่ขึ้นโค้งไว้เหล็กไว้แล้วบัดเดี๋ยวเขาจังสิใส่ผนัง
ครับ
ครับใส่ผนังใส่บุผนัง คือตัวนี้กับตัวนี้มันจะแยกกันออกบ่ได้เฮ็ดติดตายกัน
ครับ
คือสามารถแยกออกมาได้เวลาเขา ต้องการทำความสะอาดเขาเอาโยกมาแล้วก็เข้าไปทำความสะอาดง่ายไหมครับนี่นะครับเขาบ่ได้เฮ็ดติดกัน
เขาสามารถเอาตัวนี้เสียบเข้าไปได้
แม่นครับแม่น
เอาเข้าเอาออกได้มันเถอะ
เอาเขาออกได้ มันจะง่ายถ้าเราซ่อมยังมันก็ง่าย ครับมันบ่ติดตายครับ
เวลา service เวลาอิหยังก็ง่าย
แม่นครับแม่นแต่โครงเหล็กพอแล้วแล้วเขาก็ต้องทาสี โครงเหล็กเหล็กก็ใส่ก็เป็นเหล็กกาวาไนครับเป็นกาวาไนหมดเลยแต่ว่าเขาก็ทาสีเขา
ทาสีคือเก่า
ครับอันนี้ก็พ่นสี
เป็นเหล็กกันสนิมมันครับ
แม่นครับแม่น มีล้อ ตัวนี้สีมีล้อครับเป็นล้อสี่ล้อ
หล่อ
ครับ
อันนี้นะครับพี่
อันนี้คือ ฉนวน
ครับ
กันความร้อนเขาสำหรับบุข้างในครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บอุณหภูมิความชื้นในภายในได้ดีขึ้นนะครับตัวนี้ครับสำหรับตู้ใหญ่กับตู้น้อยก็บ่ใส่ก็ได้
ครับ
ครับแต่ขันใส่มันก็ดีก็คือมันเก็บอุณหภูมิความชื้นได้ดีขึ้น นั่นนะครับ ฉนวน ซุมื้อนี้เขาก็ พัฒนามาใส่ตัวนี้ครับเป็นผนัง เป็นพาร์ทวูดนี่ครับขนาด10
ครับ
มิลครับพาร์ทวูดขนาด10 มิลแต่เป็นรุ่นเก่าๆก็จะใส่เป็น particle ตัวนี้ครับรุ่นก็เป็น particle ซึ่งว่ามันจะแตกต่างกันก็คือว่า พาร์ทวูดเนี่ยมันสามารถโดนน้ำได้ ไม่ผุไม่พอง
พาดบูดเนี่ยเนาะ
ครับแม่นแล้วก็น้ำหนักมันเบาครับ
ครับ
แต่ข้อเสียคือราคามันแพงกว่ากันเท่าตัว
แพงกว่ากัน
<laughs> แม่นครับตัวนี้พันเป็นพันเลยครับแผ่นหนึ่ง
โอ
ครับตัวนี้500กว่าครับ
้ 500กว่า
แม่นตัว particle นี่ครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
ครับเป็น particle เคลือบผิวเมลามีนครับสวยงามเหมือนกันแต่ว่าข้อเสียคือมันโดนน้ำแล้วมันจะพอง
ครับ
แต่ในการฝักของเขาฝักธรรมดาใส่ความชื้นปกติประมาณ65 70 75นี่ครับมันก็บ่เป็นหยัง
อืม
ในกรณีที่มันจะพองก็คือน้ำเหี่ยใส่ที่ไหมน้ำหกใส่ที่ไหมครับนี่มันจะพองตัวนี้
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน้ำเทใส่เลยครับนี่บ่เป็นหยังนี่ครับเนี่ยบ่พอง
พ่นมันเถอะ ทำความสะอาดไง
แม่นทำความสะอาดก็สิง่าย
น้ำฉีดได้เลย
แล้วก็อีกข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราล้างมันล้างได้สะอาดเอาน้ำสีได้หยังได้มันสิบ่สะสม
ไปลง
เชื้อโรคในตู้หลายครับนั่นแหละครับข้อดีมันครับ มันไปเบิ่งตู้ที่เขาเฮ็ดสำเร็จแล้วครับ
ครับผม
กำลังเทส
นี่เขากำลังเทสตู้
แม่นครับ
ก่อนส่งลูกค้า
ก่อนส่งลูกค้าเทสตู้ครับเทสตู้ ตัวนี้จะเป็นรุ่น84ฟอง
เนี่ย
ตัวนี้126ฟอง
126ฟอง
ตัวนี้176ฟองครับ
176 ฟอง
ทั้ง 3ตู้นี่จะเป็นรุ่นไม้เมดใส่พาดบูดเมดเลย
ตัวเนี้ย
แม่นครับใส่พาดบูดเช็ดผนังแล้วก็ พิเศษก็คือสามารถที่จะ เพิ่มถาดได้เปลี่ยนถาดได้ครับเปลี่ยนถาดได้
ครับ
ก็คือว่า มาเบิ่งตัวนี้ก่อนตัวนี้84ฟองนะครับ
ครับ
ปิดไฟก่อน มันจะมี2สั้นครับ2สั้นฝักสั้นละ42ฟองก็เป็น84ฟองครับ
ครับ
แต่ขอพิเศษคือมันสามารถอัพถาดตัวนี้ได้นี่ครับถาดตัวนี้มันเอามาตั้งทั้งนี้ได้เลยครับตั้งทั้งขาตัวนี้
อ๋อ เอามาเสียบกันได้ไหมเถอะ
เอามาเสียบกันเลยกับเป็น ถาดทั้งล่างก็เสียบได้อีกครับนี่เสียบล่างก็เสียบได้อีกมันจะได้คูณ2 84ก็เป็น 168ซื้อในราคานี่แหละครับราคาตู้น้อยเนี่ยแต่ว่า
ครับ ครับ
สามารถอัพได้168ฟองเต็มแม็กเลย
โอ
168 ฟอง
้
ตัวนี้126กับคูณ2กันครับก็เป็น252
ครับ
ครับแต่ประเทศถาดตัวนี้ครับ
โอ
อีกอ้ย่างหนึ่งก็คือสามารถ เปลี่ยนถาดถ้าสมมติว่าไข่เขาหน่วยใหญ่เป็นไข่เป็นบาร์บรีจังซี่ครับมันหน่วยใหญ่จังซี่ครับ
ครับ ครับผม
เขาก็เปลี่ยนเป็นถาด36ก็ได้ ก็อัพได้กันครับอัพได้กันแต่ว่าจำนวนฟองมันก็ลดลงตามประเภทถาดที่เขาใส่นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
แล้วประเด็นถาดนี่เขาแถมลูกค้าไปหรือว่าให้ลูกค้าเข้าได้
ลูกค้า ตัวที่มีไปแล้วตัวคือ2ถาดนี่ครับ
สองถาด
ถาดลักนี่ครับ
ครับผม
ตัวนี้ลูกค้าต้องซื้อเพิ่ม ก็ซื้อว่าจะซื้อ2ถาดกับถาดละ75 บาทครับ
ถาดละ 75 บาทเนาะ
นั่นแหละครับ แม่นครับแม่นครับ วันนี้ตัวนี้ก็ ตัวนี้สิอัพบ่ได้แต่ว่าเปลี่ยนได้ครับ
เนี่ย
ครับ นี่ครับ ตัวเนี้ย จะเป็นถาด88ฟอง2ถาดครับ
ครับ
ก็176ฟองนะครับ
อืม
2สั้น
ครับ
ที่นี่ฝาดขาตัวนี้มันจะบ่คือกันมันจะบ่มีขาตั้ง
คือเมื่อกี้นี่
คือเมื่อกี้นี่มันจะอัพบ่ได้แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนถาดไก่เป็นถาดเป็ดได้
ครับ อ๋อดึงออกมาได้เลย
เปลี่ยน ดึงออกมาได้เลยครับทั้งสองสั้นครับนี่ครับ ครับนี่ครับ ถาดไก่
ครับ
ถาดนกกระทา
ครับ
ถาดเป็ด
ครับ
ถาดห่านครับ4ประเภทถาดครับเปลี่ยนได้ครับ
เปลี่ยนได้
แม่นครับเขาต้องการฟักหยังเขาก็ใส่ถาดนั้น
หมายถึงว่าซื้อตัวนี้ไปคุ้มเลย
คุมเลยครับสิฟักหยังคือว่าพวกที่เพิ่นนั่นคนที่เพิ่นเลี้ยง หลายๆประเภทนะครับเป็นไก่เป็นห่านเป็นเป็ดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เอาตู้นี้ดีสุดก็คือมันสามารถเปลี่ยนถาดเป็นถาดหยังก็ได้
ครับ
นกกระทาก็ได้ครับ ครับ
คือเขาซื้อตู้ไปเนี่ยเขาเลี้ยงได้หลายอย่างมันว่ะ
นี่นะครับ ขาแม่นครับแม่น
เวลาไข่มันออกมาเขาก็เปลี่ยนถาดเอาซะ
แม่นเปลี่ยนถาดเข้าไปคือห่านมันหน่วยใหญ่ไหมครับมันใส่ถาดมันนี่บ่ได้
ครับ
ก็เอาถาดห่านใส่ครับครับเอาถาดห่านใส่มันก็ฝากได้คือกันครับ ครับ
ผมก็ได้ ไปไทยมา2-3ฟาร์มเนาะกินตู้พิจกีอ้อยต่อยอยู่ เต็มเลย
<laughs> ครับ
ฟาร์มละ2-3ตู้เลยตามมาเบิ่ง อ๋อแล้วระบบทำความชื้นดิพี่
ทำความชื้นก็ใส่ตัวนี้ครับ เป็นตัวหัวอัลตราโซนิกครับ
หัวอัลตราโซนิก
นี่ครับวิธีการทำมันนะครับนี่ครับเป็นหมอกควันแบบนี้นะครับนี่ครับ
ครับ
ครับแต่เวลาเขาตั้ง เขาก็ตั้งไว้ด้านข้างลูกร้อยนะครับอยู่นี่มันจะมีลูกร้อยอยู่แล้วก็ อย่าให้มันเข้าไปใต้ลูกร้อยให้ลูกร้อยมันขึ้นลงได้อิสระว่าไงครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่ง ตู้เขาจะไปเติมน้ำอัตโนมัตินะครับ
อืม
ก็คือตัวนี้มันจะมีหม่องเสียบท่อน้ำสองหุ่นออกมาครับ
ครับ
แล้วก็ต่อท่อมาคืออุปกรณ์พวกนี้เขาจะแถมไปทั้งเบิดเลยครับ
แถมไป
แม่นครับแล้วก็ต่อท่อ
หมายความว่านี่เขาบ่ต้องเที่ยวเติมน้ำดู
น้ำเนี่ย เขาเติมไว้ถังข้างนอกเนี่ยครับถังข้างนอกนี่จัก 40-50 ลิตรนี่มันอยู่ได้เป็นเดือนนะครับอยู่ได้
อืม โอ้บ่ต้องเที่ยวเติมน้ำ
บักดน มันจะเติมเอง ครับเติมเองแล้วมันจะควบคุมระดับน้ำโดยลงไว้ข้างในเองครับ
ครับ อืมครับ
เขาแค่เติมทางนอกไว้ เท่เดียวแหละครับมันก็
ครับ
อยู่ได้บักดนหลายเป็นอาทิตย์2 อาทิตย์หมดแล้วครับแล้วแต่ถังหน่อยใหญ่นะครับ
ครับ
ครับเขาที่
อันนี้เขาเป็นนั่นระบบใส่ปลั๊กอันเป็นหลอดไฟแล้วพี่เนาะ
ครับตู้น้อยจะใส่เป็นหลอดไฟครับหรือจะเปลี่ยนเป็นหลอดเซรามิกก็ได้ครับตู้นี้ครับ
แต่ความลูกค้าต้องการก็ได้
แม่นครับคือมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับเขาใส่ฮีตเตอร์ตัวใหญ่หลายอ่ะตู้น้อยมันจะมีปัญหาอุณหภูมิมันสวิงเกิน
ครับ ครับ
ครับเขาจะใส่หลอดไฟดีที่สุด
อืม
แต่หลอดไฟมันก็มีข้อเสียคือมันขาดดู
ครับ
ครับแต่ว่า เขาจะให้สำรองไปเลยนะครับพวกนี้อุปกรณ์สิ้นเปลืองเนี่ยเขาจะให้สำรองไปเลยครับ
ครับผม
ให้ตัวสำรองไปคือ ตัวพ่นหมอก หลอดไฟทำความร้อนนะครับเขาจะให้สำรองไปเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนที่เป็น control มอเตอร์พวกนี้เขารับประกันปีหนึ่ง
ครับผม
ครับรับประกันปีหนึ่ง
มีรับประกันปีหนึ่งก็
แม่นครับแม่นครับ
อันนี้เขาโอน service ดูแลลูกค้าอย่างไรครับ
service ก็คือถ้าสมมติว่าส่งไกลๆเนาะครับก็ส่งไกลๆเพราะว่ามันส่งได้ทั่วประเทศ ส่งไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางได้อย่างที่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามีปัญหากับโทรศัพท์นะครับโทรศัพท์กับตู้น้อยอย่างซี่นะครับ
ครับ
โทรศัพท์ถ้าแก้ปัญหาบ่ได้อีหลีก็ส่งตู้กลับมาบำรุงรักษาครับ
ครับ
ตู้น้อยแต่ว่าขัดตู้ใหญ่ไปส่งไปส่วนมากก็ไปภาคอีสานของอย่างผมก็แลน service ครับ นี่ครับ
เมื่อนั้นเห็นโทรหาเจ้าเจ้าว่าไปสอบตู้เลย
อยู่หนองบัวครับเอ้ยว่าแม่นอยู่จังหวัดเลยครับจังหวัดเลย
ครับไปไกลปานนั้นเลย
แม่นครับแม่น
ก็เลยไปเบิ่งให้ลูกค้า
แม่นครับแม่นแม่นแม่นจังหวัดเลย จังหวัดไปได้ไก่งวงมันเหรอครับ <laughs> จังหวัดเลยครับเพราะเพิ่นฝากไก่งวงของใจแอนครับอยู่หั่นของใจแอนเป็นสายพันธุ์ที่ดีของประเทศไทยเลยครับตัวนึงอันดับหนึ่งเลยครับ
ใจแอนน่ะนะ
แม่นครับแม่น
นี่นะครับ ผมก็ว่าตาอิหยังอยู่นี่อยู่ฟ้ามันไปไทยถ้ำเนาะจะเห็นแต่ตานี่
ครับ
โอ้นี่ไปไทยเลยเท่าตัวนี้
ครับ เขามีอุปกรณ์ครับนะครับ อุปกรณ์ก็อยากเฮ็ดตู้เอง
ครับ
เฮ็ดตู้เองก็โทรเข้ามาปรึกษาได้ครับว่าเขามีอุปกรณ์จำหน่ายแล้วก็วิธีการนะครับเฮ็ดตู้
ครับ
มันเฮ็ดยากง่ายส่ำใด วิธีการวางพัดลมวางฮีตเตอร์สิเหมาะสมนะครับ ก็ปรึกษาซะก่อน ปรึกษาซะก่อน หาสิซื้ออุปกรณ์ไปเฮ็ดเอง
ครับ
หรือบ่ซื้อหรือซื้อที่อื่นที่มันถูกกว่าก็บ่เป็นหยังครับ ก็ปรึกษาได้ นี่พวกนี้ครับ พวกถาดฟักครับ นี่ครับ ถาดฟักนะครับ ก็มีครับ
ครับ
นี่ข้างในนี่ครับ ข้างในนี่สิมีถาดเกิดนี่ครับ
ถาดเกิด
นี่ครับ ถาดเกิด ถาดฟักก็สิมีหลายประเภทครับ มี 42 36 นะครับ 88 นะครับ
ครับ อันนั้นอันจักบาทอะพี่เนี่ย
ถาดเกิด
แม่น
ถาดเกิดบ่ครับ ถาดเกิด ราคาผมต้องเบิ่ง ผมจำบ่ได้ เราเบิ่งเลยตารางอีกทีหนึ่ง ถาดเกิดนี่ครับ
อ๋อ มีอุปกรณ์ขายพร้อมสำหรับมือใหม่หรือว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเอง
แม่นครับ ครับ ครับ นี่ครับ คอนโทรล
ครับ
ก็สิมีรุ่นนี้ครับ XM18D ครับ ครับ XM18D แล้วก็ชุดพ่นหมอกต่างๆนะครับ ชุดพ่นหมอกนะครับ คอนโทรลก็สิมีสองรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นนี้ก็คือ ZL7918A ครับ
ครับ
แต่ส่วนตัวผม ผมมักรุ่นนี้หลายกว่าคอนโทรลนะครับ ครับ เพราะว่าคอนโทรลรุ่นนี้มันจะมีฟังก์ชันที่ตัวนี้บ่มี ที่ตัวอื่นบ่มีนะครับ ก็คือการรักษาอุณหภูมิ มันเฮ็ดให้อุณหภูมิเนี่ยมันนิ่ง
ครับ
ก็คือว่าอุณหภูมิมันบ่ขึ้นเร็วเกินไปหรือเร็วเกินไปครับ นั่นแหละครับ มันจะมีฟังก์ชันนี้อยู่ แต่ตัวอื่นมันจะบ่มีครับ
ครับ
พัดลมเลยครับ พัดลมขนาด 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้วครับ มอเตอร์กับไข่ครับ นี่ครับ มอเตอร์กับไข่ครับ พร้อมเฟือง นี่ครับ เฟืองก็มีครับ
มี
ครับ ราคาก็จั่งสอบถามเข้ามาครับ หรือ
ครับ
เอาไปเบิ่งใน YouTube ผมก็ได้ครับ YouTube ผมก็มีอันลงให้เบิ่งอยู่ครับ
อ๋อ พี่ก็มีช่องอยู่บ่ทอ
ช่องคนบ่ติดตามหลายดอกครับ เพราะแต่ <laughs> ตู้ฟักไข่ตาจักรีฟาร์มเทคโนโลยีการเกษตรครับ ช่องครับ ครับผม
ครับผม
ครับ
เข้าไปติดตามเพิ่นได้ครับ ไปปรึกษาได้ ไปคุยในช่องเพิ่นนำก็ได้
ครับ
ครับผม
แต่คอมเมนต์ในช่องผมก็บ่ค่อยได้อ่านดอก มันบ่มีเวลาครับ ส่วนมากก็หายโทรศัพท์เอาจะสะดวกกว่าครับผม
ครับ
ครับ